สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับพระหลวงพ่อปานนั่นเองนะคะ ซึ่งใบนี้นะคะเป็นแบบงานลงยานะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยดีกว่านะคะ ยกซุ้มหัวสิงนะคะ แล้วก็หน้าจอแบบเข้ามุมแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็เข้าทรงกับองค์พระเลยนะคะ นี่งานลงยาแล้วยายังไม่กระเทาะ ไม่กระเทาะนะคะ สภาพดีเลย แล้วก็นี่ค่ะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะ ยกซุ้มบนล่างนะคะ ชึบนี่ เพราะว่าเคยรีวิวแบบทองล้วนไปแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยเอาแบบลงยามาให้ชมกันนะคะ เผื่อท่านไหนชอบแบบลงยาชอบแบบมีสีสันหรือมีแบบทองล้วนเยอะแล้วนะคะ ก็ใบนี้นะคะ ด้านข้างก็ปิดสนิทดีนะคะ แล้วแกะลายแบบนี้เลยนะคะ ลายแบบ ดีเทลเยอะๆ ลายกระหนกเปลวแบบนี้ อีกด้านหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งก็ปิดสนิทเช่นกันนะคะ แกะลายเดียวกันเลย สวยงาม แบบทองเน้นๆ หนาๆเลยนะคะ เข้าทรงสวยด้วย แล้วบานพับด้านล่างนะคะ ก็ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ บานพับอยู่ครบนะคะ เดือยบานพับอยู่ครบ แล้วห่วงนะคะ ไฮไลท์คือห่วงด้านบนนี้นะคะ แบบเพชรนะคะ จะเป็นแบบชึบเดี๋ยวก็ซูมเพชร เป็นแบบงานห่วงเนี่ยเขาจะเป็นแบบ feel คล้ายงานจิวนั่นเองนะคะ เป็นฝังเพชรแบบนี้นะคะ แล้วก็ ชึบแล้วก็ห่วงด้านบน เวลาปกติเนี่ยเราห่วงเราต้องบิดใช่ไหมคะ แต่ห่วงใบนี้นะคะ คือทำการเปิดแบบนี้นะคะ ชึบอย่างนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ล็อก ไม่หลวมเลยนะคะ แล้วด้านหลังนะคะ ก็แกะลายเป็นพระพิฆเนศนะคะ แล้วลาย แสง เส้นรัศมีด้านหลังนะคะ ตอนแต่ก่อนจะเรียกแสงสาด <laughs> เดี๋ยวนี้พอลูกค้าเรียกเส้นรัศมีก็เลยเรียกตามเลยดีกว่านะคะ เข้าใจง่ายกว่า ด้านหลังเนี่ยก็ถี่ๆสวยๆฟุ้งๆเลยนะคะ แล้วก็แกะเป็นลายพระพิฆเนศนั่นเอง นี่สวยงามจริง นะคะ ชึบ ดีเทลด้านหลังมองจากไกลๆนะคะ ก็ เท่ แล้วก็เปิดห่วงอย่างนี้นะคะ ชึบ แล้วเราก็เอาห่วงออกมาได้ นี่ แล้วเราก็เปิดออกด้านในนะคะ เดี๋ยวจะมาวัดขนาดกัน ด้านในก็สภาพดีเช่นกันนะคะ ขนาดความกว้างของด้านในนะคะ อยู่ที่ 2.55 เซนนะคะ ความกว้างตรงกลาง แล้วก็ความสูงนะคะ อยู่ที่ 3.1 เซนนะคะ แล้วก็ปิด นี่โหกึบมากแน่นมากนะคะ แล้วก็ขนาดความกว้างตรงหน้าจอนะคะ อยู่ที่2 เซนนะคะ2เซน ตรงกลาง 2.1 เซนความกว้างตรงหน้าจอ 2.1 เซนแล้วก็ความสูงอยู่ที่ 2.775 เซนนั่นเองนะคะ 2.75 เซน นี่แล้วเราก็ใส่ห่วงไปนะคะ ก็ เอ้ยใส่ผิดด้าน นี่ค่ะ เราก็ใส่ห่วงแล้วก็ล็อก คือมันมีตัวล็อกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันแน่นไม่ต้องห่วงเลยว่าจะหลุดหรือเปล่านะคะ นี่ห่วงก็ไม่เสียด้วยเพราะเราไม่ต้องบิด นะคะ แล้วก็ใบนี้นะคะ น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 19.72 กรัมนะคะสำหรับใส่พระหลวงพ่อปานนะคะ หรือว่าจะใส่พระรุ่นอื่นๆก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ก็ท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนหรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งนะคะ สอบถามได้ทางไลน์ @tk666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติหรือด่วนโทร 0899866685 ได้เลยนะคะ ก็ร้านเราเนี่ยอยู่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงวาน ร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยนะคะเผื่อท่านไหนอยากมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองเศษทองพระทองคำหรือมาลองตลับนะคะ มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ยินดีมากๆเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะคินฐิติขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่างไง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็ท่านไหนชอบแบบงานลงยานะคะ เชียร์ใบนี้เลยนะคะ ก็ประหยัดค่าแรงค่าซิปไปได้เยอะเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ